สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายระบบ TCAS และการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ ระบบ TCAS เป็นระบบกลางสำหรับการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยในประเทศ เริ่มใช้ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความเสมอภาคในการคัดเลือกและลดค่าใช้จ่ายในการสอบครับ ปัจจุบันระบบ TCAS แบ่งออกเป็น 4 รอบหลักดังนี้นะครับ รอบที่ 1 การใช้ portfolio เน้นการพิจารณาผลงานหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่สมัคร โดยไม่มีการเขียนข้อสอบเพิ่มเติมครับ รอบที่ 2 การรับแบบโควต้าสำหรับนักเรียนในพื้นที่หรือกลุ่มโรงเรียนที่อยู่ในความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย โดยพิจารณาจากผลการเรียนและคะแนนสอบมาตรฐานครับ รอบที่ 3 Admission เป็นรอบที่เปิดโอกาสให้นักเรียนเลือกคณะและมหาวิทยาลัยที่ต้องการได้ถึง 10 อันดับ โดยพิจารณาจากผลการเรียน และคะแนนสอบมาตรฐาน เช่น TGAT TPAT และ A-Level ครับ รอบที่ 4 Direct Admission มหาวิทยาลัยดำเนินการรับสมัครและคัดเลือกเองตามเกณฑ์ที่กำหนดครับ การเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับสำหรับการศึกษาปี 2568 ระบบ TCAS ยังคงโครงสร้างการรับนักศึกษาใน 4 รอบดังกล่าว โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจากปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม เราควรติดตามข้อมูลและประกาศจากที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย และเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากอาจมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงรายละเอียดบางอย่างในอนาคตครับ ขอบคุณครับ